โอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับ คลิปนี้นะครับผมก็มากับปืน Blue Dragon Soaring Sky นะครับ เป็นปืน แปดจุดห้า ดาวตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งอัพเข้ามาในวันอังคารที่แล้วนะครับผมก็คลิปนี้ผมถ่ายช้าไปนิดนึงนะครับ delay ไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ แต่ก็มาตามรีวิวให้ทุกคนชมนะครับสำหรับปืนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไว้บัก skill Z ทีหลังแล้วกัน ตอนนี้ขอเคลียร์มอนก่อนแล้วกันนะครับไปลุย ยังไงก่อนรับชมก็เดี๋ยวฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นในช่องของเรานะครับ ไปเลยครับลุยครับ อ่า สามารถยิงทะลุได้นะครับคลิกขวายิงแรงปะเอ้ยคลิกขวาไม่แรงวะ <laughs> นึกว่าคลิกขวามันจะแรงนะครับ แต่ว่ามันก็ damage เฉยๆนะ เดี๋ยวลอง test กับบอสดูนะครับ พวกมอนพวกนี้มันไม่รู้ damage ที่ชัดเจนนะครับ ไปเลย วิ่งเลยครับ แล้วก็ผมก็มากับพกตัวใหม่ด้วยนะครับ พกตัวนี้เห็นเขาบอกว่ามันใช้บัค skill Z ได้นะครับ แทนพวกอ่า bomb ถือ bomb อะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นอะไรอย่างงี้ปะนะครับ เออ ก็ใช้พกตัวนี้บัคแทนได้นะครับ แต่ผมขอยิงน้ำนะ โอเค ไปเลยครับ ขึ้นดิพี่ อืม ไม่เคลียร์ไป ไปครับ แต่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งคือทำไมโหมด พี วี อี กระสุนมันให้มาจำกัดวะ มันควรจะให้มาไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ปืนเนี่ยควรยิงนิ่งๆนะครับ ไม่มีแรงดีดอะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะโอเคกว่านี้นะครับ ไปเลยครับ บัค Z เรียบร้อย ไป ตอนนี้ผมบักระเบิด เจ ดี เรียบร้อยนะครับ ถือพกแค่พกนั้นนะครับ ก็สามารถบักบักได้แล้วนะครับ โอเคแล้วเป็นพกที่เข้ามาใหม่พร้อมกันแหละนะครับ พกโปรโมชั่น เออ เป็นปืนพกโปรโมชั่นนะครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ได้ถาวรนะครับ โอเค มาลองดูดิว่ามันเข้าแรงปะต้องยิงใกล้ๆนะ คลิกขวาเข้าเท่าไหร่วะ คลิกขวาเท่าเข้าพอๆกันเลยอะเหมือนมันจะแรงกว่ากันไม่มากนะครับ มา อัดเลยนะครับ มาดิมึง เดี๋ยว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 เวอร์เจเดียน โอ้ยจะตายวะชิบหายแล้ว อย่าเพิ่งตายเด้อ พายุมาพายุมาพายุมา มาเดมาเดตอนนี้ผมติดหนืดวะนี่ครับ ยิงไหมครับ เปิดจีดีไป ยิงนิ่งไหมมึงเนี่ยแล้วก็ยิงไปนะครับ damage เข้าห้าร้อยนะครับ อ่าโอเค ถอยมาห่างนิดนึง นี่ครับจัดไปครับ ก็เป็นปืนที่ผมถามว่าเอามาลง พี วี อี ได้ไหมผมว่าอย่าเลยดีกว่านะครับ ใช้พวกเซนกัวหรือว่าการูด้าดีกว่านะครับ มันอาจจะแบบไม่เหมาะขนาดนั้นนะครับ อาจจะไม่ใช่สาย พี วี อี ขนาดนั้นอะเล่นพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกโหมด พี วี พี อ่ะยิงคนอะไรเงี้ยด่านวางบอมอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะกว่านะครับ อืม มา อัดเลย ตายปะตายแล้วมั้งเซนเนี้ยตายเถอะ ไปครับ ไปครับผมวิ่งเลยครับแล้วเดี๋ยวลอง test damage พกตัวนี้ให้ทุกคนชมเดี๋ยวว่ามันแรงปะแรงเหรอ <laughs> damage ค่อนข้างที่แบบเฉยๆนะโอเคแต่ว่าปืนตัวนี้ใช้เคลียร์พวกมอนเนี่ยไวอยู่นะครับ อืม นะครับ มา ไอ้มันพวกนี้มันแบบ อืม มาใช้มีดเคลียร์ไปจบนะครับ อืม มาเลยตายยัง อ่ามาโดดเลยแล้วกัน โอเคครับ อย่าโดดตกเป็นอันพอนะครับ ปึ๊บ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 โอเคสวย ไปแล้วจ้า ฮึบโอเคสวยครับ ไปครับ อ่ะเบิดไป เคลียร์มอนก่อน มันมีกล่องกระสุนให้เก็บปะวะนี่ไงโอเคเก็บกล่องกระสุนกันครับ ไม่ใช่อะไรกระสุนจะหมดนะครับ <laughs> มา ยิงมึงต่อครับ ไอ้บอส แตกไปสวย ดีนะเราพกมีด แปดจุดห้า นี้มาด้วยนะครับก็เลยทำให้เคลียร์ไวขึ้นนะครับ เย้มา มาจัดไปครับ มีดเคลียร์ดีกว่า เออแตกหมด สวยครับ เฮ้ยจะรอดวะไม่เอาผมไม่กล้าเข้าอ่ะ นี่แต่ตายไม่ใช่อะไรนะครับ โอเค รอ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  ปึ๊บโอเคเอาชัวร์ดีกว่านะครับ <laughs> มันเสี่ยงไปอะเมื่อกี้ถ้าเราวิ่งตรงๆเข้าไปอะดิ่งๆเข้าไปตายห่าเลยนะ นี่ครับ ไปครับ บอสตัวนี้ไม่มีอะไรนะอืม ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะด่านผมอยากให้ด่าน พี วี อี ด่านใหม่ๆนะมันเข้ามามากเลยตอนที่ผมลงด่านเก่าวนไปแบบ เบื่อแล้วนะครับ เอาจริงอยากให้ด่านใหม่ๆเข้ามานะครับ นี่ครับยิงเลยนะครับ ขอใช้มีดเคลียร์ปึ๊บปึ๊บ มา ตายไปสวย อ่ะยิงไปแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันปล่อยมอนไปแล้วเหรอ มาดิ ยิงครับ ยิงบอลครับ เอ้ยมันปล่อยมาไม่หยุดเลย <laughs> โอเคครับตายครับปล่อยครับ อืมตายไปมึงไปครับ มา บอสตัวนี้แหละผมบอกเลยนะ ถึกสุดแล้วมั้งผมว่า น่าจะใช่นะสำหรับผมผมคิดว่าแม่งถึกสุดแหละ หลอดเลือดแม่งอย่างเยอะนะครับแม่งจำจำไม่ผิดน่าจะสิบหลอดมั้งนะครับ ไปลุยครับ โอเคผมจะปาระเบิดเจดีไปก่อนนะครับแล้วก็รอดูดีว่า damage ขึ้นมาเออโดนโดนก็ยิงเลยดิวิ damage เข้าพันเลยเหรอ เดี๋ยวนะ ทำไมมันแรงจังวะ มันเข้าหนึ่งพันเลยเหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แปลกๆอยู่ๆปืนก็แรงขึ้นนะครับโอเคเนี่ยมันเข้าเม็ดละพันเลยนะครับ <laughs> อยู่ๆปืนก็แรงขึ้นเฉยเลยสัตว์ the fuck เปิดไปครับ โดนนะโดนนะมึงโอเค นี่ครับยิงไหมครับ ใกล้ตายแล้วครับ อ่ะ ไปไป อัด โดนนะครับ ตายไหม ตายครับผมเรียบร้อยครับ headshot ครับ อ่ะโอเค ไปเลยวิ่งเลย อ่าพกตัวนี้ก็ ถามว่ามันดีตรงไหนผมว่ามันไม่ได้ดีอะไรไม่ไม่โหดนะแค่แบบว่า สะดวกสบายในการ bug skill Z แค่นั้นเองนะครับส่วนเรื่องแบบว่า damage อะไรก็เป็นพกขยะพกหนึ่งนะครับ เออพอ bug เสร็จปุ๊บก็โยนทิ้งไปได้เลยนะครับไม่จำเป็นละ นะครับ เอามายิงช่วยสู้ไม่ได้นะครับผมว่ามันเบาไป นี่ครับ ยิงไหมครับ อ่าเปิดไป โดนปะวะโดนอยู่ โอเคครับ มาไปเลยครับคลิกขวา เฮ้ยเอาแหลกไปโอเคสวย เคลียร์ครับ วิ่งเลย
The heat rise with the right contact. She's playing with her hair, so I know she likes that. Uh, yeah, I can feel the beat now. All I wanna do is get her out of the crowd and on the dance floor where the bass so loud, making my move through the room right now.
มาเลยครับมาเลยครับ เบิดไปดิ รออะไรครับระเบิดไปแล้วก็ยิงนี่ครับรออะไรอัดไปเลย แตกครับผมสวยงาม อืมโอเคเคลียร์มอนให้หมดครับ อย่าให้มันค้างคานะครับผม โอเค สวยครับ รอบบอสตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ปาระเบิดแล้วก็อัดไปเลยครับ ยิงหัวยิงหัวอันนี้อยู่ในกลมๆ นี่ครับ แต่ว่ามันบอสบางตัว damage มันก็เข้าแบบว่าพันหนึ่งนะครับบางตัวมันก็เข้า ห้าร้อยเกิดอะไรขึ้นวะ เปิดไปครับ อืม ไป อัดไปเลย โอเคแต่ครับ ผ่านง่ายๆนะครับตอนนี้ใช้เวลาไปแปดนาทีเองนะครับใกล้จะจบแล้วนะครับ เคลียร์อีกสองบอสนะครับก็จบละ ซูมยิงซูมไม่ได้เออคลิกขวามันก็นี่นี่หว่าเออปล่อยปล่อยลูกไฟด้วยว่ะเออจะซูมได้ไงวะ <laughs> ซูมไม่ได้นะครับปืนตัวนี้ อันนั้นเป็นในโหมดใน พี วี อี นะ พี วี พี ดิน่าจะซูมได้อยู่นะครับ แต่นี้คือซูมไม่ได้นะ โอเคมาเอะไรครับ โอเคเปิดไป มันต้องยิงให้เข้าหัวปะวะเมื่อกี้มันมี damage พันหนึ่งให้ผมเห็นอยู่อะมันต้องยิงหางวะเห็นมีคนบอกว่ายิงหางอะมันจะ damage เข้าเยอะใช่ปะ มันไม่เข้าวะ อาจจะยิงไม่ถูกจุดนะ ครับ ยิงตัวเหรอเออยิงตัวเออเนี่ยมันโดนหัวแล้วเมื่อกี้ โอเคนะครับผมก็งมหาจุดอยู่ตั้งนาน <laughs> โอเค ไปแล้วครับ โอเคจะถึงละ โอเคครับอือ ดำน้ำโคตรนาน ในชีวิตจริงนี่น่าจะตายแล้วครับ <laughs> อ่ะลุยระเบิดครับระเบิดไปแล้วก็ยิงเลยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค ระวังระวังระวัง เอ๊ะเอ๊ะมันต้องหลบปะเนี่ย หลบไหนวะหลบนี่นะอ่ะ โอเคครับ ยิงเลยครับ โอเคโอ้เหี้ยตายเลยชิบหายละ โอเคเรายิงสดๆก็ได้นะครับ ใช้มีดที่ช่วยเคลียร์ดีกว่า ปึ๊บสวย ตายบ่อยจัง โอเคครับ เรียบร้อยครับสำหรับบอสตัวแรกนะครับมาที่เหลือก็แค่ปาฟองน้ำนะครับไม่ยากไม่ยาก ใช้เป็นขวานนี่ปาแล้วกัน จะได้ว่าทีเดียวแตกนะครับ ปึ๊บเอ้ยเพิ่งอย่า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 เพิ่งโอ้โหไอ้เหี้ยกูง้างกว่าจะง้างได้มึงรู้ไหมว่ากว่าจะง้างได้นี่มันนานขนาดไหนฮะ ตายไปซะอืม โอเคครับ เรียบร้อยครับ โอเค จบจบภายในสิบเอ็ดนาที ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับปืนตัวใหม่นะครับสำหรับปืน Blue Dragon Soaring Sky นะครับเป็นปืน แปดจุดห้า ดาวนะครับก็ถือว่าแรงหรือไม่แรงไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับส่วนพกตัวนี้ก็ถือว่าเป็นพกที่ค่อนข้างดีนะครับใช้งานได้ในประสงค์ดีนะครับในการบัค skill Z ในโหมด พี วี อี นะครับเราจะได้ไม่ต้องบอกว่าถือบอมฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยนะครับก็ใช้แค่พกตัวนี้ก็จบแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบเดี๋ยวฝากไลค์แชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ